ขับรถแบบนี้อ้าว
สบายดีสบายดีเจ้า สบายดีตอนเที่ยงมึงได้นี่ มาลุงพุงพัวจักมาจักคน
เอามึงขับขึ้นในกว่าประตูยังวะ
อ่า ลุงพุงพัวเลยแพนด้ากับไปได้มื้อนี้ น้องก่อนเป็นคนขับรถ กำลังจะออกเมื่อหน้าชุมเจ้า อ่าแดดแดดแท้ผู้ก็ไอ้หล่าฮากามาตะแย่ไข่หมดแดงคิดไปแต่เศร้าบ่ได้ ได้พอดีเนาะ อืมเด็กชุมเจ้าจักมาจักคนจักน้ำกิน ไปมาดิ
เออลงจากบนทะเลเด้อ
บ่ลงจ้ากับบ่ลง เอา ไปเห่าไม่ใช่ไม่ใช่เห่า
Wow.
แพนด้าเอ้ยหัวลูกปะ ไปซื้อน้ำเย็นปะ เอาเก็บมือขี่เลย โอ้โหเจ๊ไปไปได้เลย ป้าพระดาวคือโบตีงมานะ โบตีงละเกต ยืนขาเดียวแล้วสุเจ้า ครั้งแรกมันเคยขึ้นเพราะตอนนี้ เออยืนมายืนก้อนยืนเขาเจ้า อันนี้ครั้งแรกได้ขึ้นซาเล้งกันแพนด้าเลย พอตัวร้ายข่อยเอาใส่รถจักร มันมาขี่รถจักรได้ จอดอยู่ห่มจอดอยู่ห่มเห็น เห็นบ่ห่ม เออเอาอีมีอีลงมาอ่าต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 าจะ บริยานเลย ไปไม่ซื้อ
ไปเถอะแม่
เอาลงรถมึงค่ะนี่
ยังไงแน่
เอาน้ำก้อนเลย น้ำมึงเงียงบ่
มาได้กัน
อันนี้ในถุงอ่ะ จอดรถจุ๊บเจ้าเอ้ยซื้อน้ำก้อน เหมือนแฟนด้าโลกค่ะแก เอาเบิ่งดูมีบอกกระเพนมมาแล้ว
จังแหละ
ซื้อกระเพนมมากูได้
ทีนี้มันลบ
บ่ลง อืมพี่น้องเอ้ยแดดก็แดดก็ดอฮ้อนก็ฮ้อนก็ดอ จอดซื้อน้ำก้อนแล้วก็ซื้อกาแฟนม ขอยบ่ได้ลงแต่ซาเล้งข่อยขี้คร้าน ให้น้องข่อยลง เด็ดเด็ดเจ้า <laughs> เจ้า ฮ้อนๆเด้ใส่หมวกแล้วก็นุ่งเสื้อแขนยาว ฮะ กาแฟนมบ่มี เอาอย่างเด้บัดนี้เนาะ ชาเขียว ชาเขียวปั่นค่ะ เออเอาชาเขียวก็ได้ อันนั้นใส่น้ำก้อนให้แน่นๆนะเด้อ แพนด้า อ่ะแพนด้า พาแพนด้าไปนามื้อนี้เจ้า มาติดตามนำกันเด้อว่าตะข่อยไปนามื้อนี้ตะข่อยสิ ไปเฮ็ดหยัง ไปหาอยู่หากินซุเจ้าเอ้ย สิไปหา เออบ่บอกถ้าไปติดตามนำกันว่าสิเป็นจั่งใด ฮ้อนแดดฮ้อนแดด จักหมา จักน้ำกิน จักติบข้าวอืม จักกะตามักเผ็ดปลาแดกแป้งนัวเจ้าเอ้ย อยู่นาก็มีแต่ว่าย้านมันบ่พอ ก็เลยถือไปนำ ถือไปแต่เรือนพี้ล่ะ อันนี้เส้นทางที่ข้อยถ่ายให้ซุเจ้าเบิ่งนี่เป็นเส้นทางเลขที่เก้าเด้อซุเจ้าเด้อ เส้นทางเลขที่เก้าสะหวันนะเขตหาชายแดนลาวเวียดนามเด้อเส้นทางตัวนี้ มันสิอะนะเส้นทางเลขที่เก้ามันสิไปตัดใส่กับเส้นทางเลขที่สิบสามใต้ ฮ้อนฮ้อน ถ้าเอาน้ำก่อนเด้อซุเจ้าเด้อ โอ้เป็นตาย้านรถเบียดอันนี้ ไปแล้วแล้ว เดินทางต่อ แพนด้าเพิ่นได้น้ำก้อนกาแฟใส่กระโตกเลยเพิ่นเห็น อ่ามันยังกินดีเด็ด นี่ปลูกฝังบ่ อันนี้โรงงานมัน ลานลานมันต้น นี่ลานมันต้นบ้าใหญ่ๆ ผู้ใดมีมันมาขายเด้ออยู่บ้านข่อยเด้อ บริษัท เอ ไอ ดีซีการค้าจำกัดผู้เดียว กันสั่นวัตบ้าเกตโทรศัพท์ยังสั่น อันนี้นะของแงของแงนะ ไหลลงไหลลงอยู่ เอาปิ่นดากไปใช้ลูก ฮะญาติเหรอ เอามาญาติ มายังเนี่ยนี่
Å, det var helt forferdelig.
มาเรียกโตเขาเด้อ เอาแล้ว อยู่ได้ปะดิ อยู่ได้ปะดิ อยู่ได้ดิ น้ำคอยน้ำคอยขวบมาเลยน้ำกูจะได้เอ้ยมึงจะ สรุปทานเจ้ยทานทานก็พอ ขี้งัว เอาเอาเอาบ่ขึ้นเอา
บ่ลง
เอาบ่ขึ้นทุกเจ้าก็
ลงเลย
เลขยังไงฮะ
เอาเลขนี้ค่ะ
เลขหนึ่งแล้วขึ้น
น้ำทุกน้ำพวกพวกพวกน้ำน้ำกับเศร้าลิตร
เอา เอาลงกับพี่น้องเอ้ย ไปไปโหแพนด้ากับหมักได้สิเจอขี่ซาเล้งนี่ สิบน้อยร้อยลีลาเพิ่นก็หมักคือกัน ขี่งัวขี่ควายอยู่เจ้าหลายหลายเต็มหมดนี่แถวเดินเฮือน เดินนานี่ เออ แพนด้าไปฮอดเฮือนแล้ว ฮ่าตะ ฝากติดตามช่องจิบน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อนะบ่าวนะสาว ขอบใจหลายๆที่เขามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้ส่งมันร่ำรวยเด้อ